สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด6ไร่3งานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลปะขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ พื้นที่นี้เป็นทุ่งนาเดิมเลยเขาไม่ได้ทำนาไว้นะครับ ส่วนถนนคอนกรีตด้านนี้ติดกับถนนสาธารณะเป็นคอนกรีตด้านหน้านะครับ วิ่งออกไปประมาณสัก1กิโลนะครับ ก็จะเจอเช่น บ้านนานครนายกนะครับ ถนน4เลนนั่นแหละครับ วิ่งออกไป ประมาณ1กิโลนะครับ ก็จะเจอ เส้น บ้านนานครนายก นะครับ พื้นที่แปลงนี้จะมีถนนทางสาธารณะ2ด้านนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นถนนหินคลุกด้านนี้นะครับ พื้นที่นี้รูปลักษณ์ออกจะเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่มันยาวนะครับ คือเราก็จะดูจากภาพบริเวณใกล้เคียงนี้ได้เลยเพื่อนบ้านมีเยอะแยะมากมายครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟครบสมบูรณ์แบบ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ มุมเราสังเกตง่ายครับ คือมันจะมีป่าขี้หญ้าขึ้นเนี่ยครับ ที่เขาไม่ได้ทำนาครับไปนี่ครับเนี่ย ไปสุดนู่นนะสุดนู่นก็จะมีไอ้ทุ่งนาที่เขาทำเอาไว้นะครับ ก็ตัดมานี่ครับ ตัดมาตามถนนสาธารณะที่เป็นหินคลุกนี่แหละครับ พื้นที่แปลงนี้ก็จะเหมาะกับท่านใดที่มองหาพื้นที่เอาไว้เป็นการจัดสรรจัดล็อกขาย ผมว่าจะดูดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามัน หน้ามันยาวกว้างไปสุดนี่เลยครับเนี่ย เราก็จะมันมี6ไร่3งาน เขาขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000 บาท ราคาต่อรองได้นะครับ เรื่องราคานั้นได้ต่อรองราคาแน่นอน แต่เรามาดูพื้นที่กันก่อนนะครับ ถ้าเรามาดูพื้นที่แล้ว เดี๋ยวเราได้ต่อรองราคากับเจ้าของแน่นอนนะครับ พื้นที่ของเรานั้นก็ถมบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นทุ่งนาต่ำกว่าถนน สาธารณะประมาณ40เซนไม่เกิน50เซนนะครับ พื้นที่เราสุดนู่นแล้วครับ สุดต้นไม้เราสุดกอไผ่นะครับ ไปได้สุดกอไผ่ครับปึ๊บไปนะเลยตัวไผ่ไปจะเป็นทุ่งนาเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ตัดมานี่ครับ ถ้าเราจัด แปลงละไร่ก็ได้ นะครับมันมี6ไร่นะครับ6ไร่3งาน และพื้นที่เต็มนะครับ เต็มถนนสาธารณะไม่เกี่ยวนะครับ ของเราก็ติดถนนสาธารณะไป พื้นที่แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ ติดถนนคอนกรีตนะครับ ทางเข้าทางออกมีอยู่2ด้านนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะไปเส้น วิ่งออกไปเส้น บ้านนาบึงไม้นะครับเนี่ยซอยสันติสุขนะครับ วิ่งออกไปประมาณ1กิโลก็จะเจอเส้น บ้านนาบึงไม้นะครับ เข้าได้2ด้านไอ้สองทางนะครับสองทางสองด้านด้วยกันนะครับ เป็นพื้นที่สวยนะครับ ท่านใดที่มองหาพื้นที่เอาไว้เป็นการจัดล็อกขายจัดแปลงขายนะครับ หรือว่าเอาไว้ไปอยู่เอง หรือว่าเราซื้อเอาไว้ทั้ง6ไร่นี้เรา คิดว่ามันเยอะเกินไป6ไร่3งานนี้เราก็แบ่งขายไปก็ได้เราเหลือไว้สักไร่2ไร่ตามแรงที่เราทำไหวนะครับ แล้วก็ทำเป็นโคกหนองนาหรือว่าทำเป็นบ้านสวนบ้านพัก ตากอากาศก็ได้นะครับ พื้นที่แบบนี้ก็เดินทางสะดวกสบายอยู่ห่างจากอำเภอบ้านนาประมาณ2กิโลเองนะครับ ออกไปถนนเส้นนี้ก็วิ่งไปแค่กิโลเดียวก็ถึงเส้นไอ้ บ้านนานครนายกแล้วนะครับถนนสี่เลนนะครับสุวรรณสอนเนาะ พื้นที่มีทั้งหมด6ไร่3งานขายไร่ละ 800,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดง พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลปากขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ท่านใดที่มองหาเนี่ยอย่างก็ตรงข้ามเราเนี่ยครับก็ยังมีเพื่อนบ้านเห็นไหมครับเขาทำเป็นคนเป็นบ้านสวน ปลูกผลไม้กันเยอะแยะมากมายนะครับ มะยงชิดกระท้อนมะม่วงทุเรียนเขาปลูกกันเต็มไปหมดเราก็ทำเป็น บ้านสวนเหมือนเขาก็ได้ซื้อเอาไว้เราแบ่งขายได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ของเรานั้นมีถนนสาธารณะตัดเข้าไปนะครับอยู่นี้มีบ้านอยู่ 6-7 หลังนะครับ พื้นที่สวยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็อยากจะมาดูพื้นที่ก็โทรมาคุยเรื่องรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ 0890863989 นะครับ ไลน์ก็เบอร์นี้แหละครับท่านใดที่มองหาแล้วถูกใจทักไลน์ผมมาเดี๋ยวผมส่งโฉนดให้ดูนะครับ ไม่เปลี่ยวเลยครับเดินทางสะดวกสบาย เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายอยู่กับอำเภอบ้านนาเลยก็ว่าได้นะครับเขตนี้แต่พื้นที่แปลงนี้อยู่ที่ตำบลปะขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ6ไร่3งานโฉนดครุฑแดงนะครับขายไร่ละ 800,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับโอ้ลมเย็นมากเลย ไปเจอกันแปลงต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ